เตรียมความพร้อมสำหรับความปลอดภัยช่วงเทศกาลปีใหม่ แม่ทัพภาคที่สี่นะคะ พร้อมด้วยทุกภาคส่วนร่วมการปล่อยแถวระดมการกวาดล้างอาชญากรรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาความปลอดภัยของประชาชนและนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงค่ะ เมื่อวานนี้ที่บริเวณลานอัฐกวีสุนทรนะคะ ถนนธรรมนูญวิถี และก็ถนนนิพัฒน์อุทิศหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla พลโทสันติสกุลตานาแม่ทัพภาคที่สี่นะคะเป็นประธานพร้อมด้วยพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้านายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla ค่ะพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่พร้อมทั้งหน่วยทหารตำรวจมาแชลของเทศบาลเทศกิจเจ้าที่ฝ่ายปกครองเครือข่ายภาคประชาชนภาคีเครือข่ายและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงยังมีหัวหน้าตำรวจจากรัฐเคดามาเลเซียนะคะร่วมการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลปีใหม่ประจำปีนี้ ด้านแม่ทัพภาคที่สี่นะคะกล่าวถึงการทำงานบูรณาการร่วมกันของทุกภาคส่วนในครั้งนี้ค่ะว่า ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้มีการเตรียมแผนบูรณาการเพื่อดำเนินงานตามมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุพร้อมกับการคุมเข้มเพื่อไม่ให้เทศกาลปีใหม่นี้นะคะจะต้องเป็นเทศกาลแห่งความสุขสำหรับทุกครอบครัวอย่างแท้จริงและเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน โดยมีการสร้างความมั่นใจนะคะให้กับนักท่องเที่ยวและก็ประชาชนในพื้นที่ตามมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยมีการเน้นนะคะเรื่องของการตรวจสอบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยตรวจเข้มทั้งยานพาหนะอาวุธรวมถึงสิ่งของผิดกฎหมายทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดอาวุธปืนอาวุธสงครามวัตถุระเบิดรวมถึงระเบิดแสวงเครื่องค่ะโดยได้มีการมอบหมายให้ทุกภาคส่วนร่วมการดูแลความปลอดภัยโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอหาดใหญ่นะคะที่จะมีการจัดกิจกรรม ด้านการให้การบริการช่วยเหลือและก็การอำนวยความสะดวกในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะได้ฝากให้ทุกคนจะต้องพร้อมใจบริการเพื่อส่งสุขปีใหม่ตามนโยบายของกองทัพบกที่ให้ทหารทุกกองทัพช่วยการดูแลอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะโดยให้มีการจัดตั้งจุดบริการบริเวณหน้าค่ายทหารในแต่ละพื้นที่ทั่วทางภาคใต้เพื่อให้เป็นจุดพักรถพักคนจุดบริการและคอยอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวตามถนนสายหลักเช่นจัดให้มีบริการทีมทางการแพทย์โดยมีเจ้าหน้าที่นะคะเสนารักษ์พร้อมชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นจากโรงพยาบาลในสังกัดของกองทัพรวมถึงจุดบริการอินเทอร์เน็ตชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์เคลื่อนที่เป็นต้นเพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับประชาชนนอกจากนี้ก็ยังได้กล่าวถึงมาตรการนะคะการดูแลแนวเขตชายแดนสำหรับการดูแลพื้นที่ตาม จุดที่มีความสำคัญด้านความมั่นคงนะคะโดยให้มีการเพิ่มความเข้มงวดตามมาตรการการปฏิบัติของเจ้าที่ด้านการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มข้นโดยเฉพาะพื้นที่รอยต่อตามแนวชายแดนจุดล่อแหลมจุดเสี่ยงที่คนร้ายอาจจะแสวงผลประโยชน์ในช่วงเทศกาลที่กำลังจะมาถึงนอกจากนี้นะคะก็คุมเข้มเรื่องของการกระทำสิ่งผิดกฎหมายและการใช้ประโยชน์จากเครือข่ายภาคประชาชนความร่วมมือในการเฝ้าระวังการกระทำความผิดกฎหมายตามแนวชายแดนอย่างเข้มข้นเพื่อดูแลความเรียบร้อยโดยระบุว่าทหารต้องทำหน้าที่เสมือนเป็นรั้วชายแดนเป็นกล้องวงจรปิดที่ดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านแม่ทัพภาคที่สี่เมื่อวานนี้ค่ะ
ไหนมีความปลอดภัยและพื้นที่ไหนที่มีจัดกิจกรรมต่างๆนะครับที่นี่ที่หาดใหญ่ที่นี่ก็เป็นที่หนึ่งนะครับที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่ตลอดมากทุกปีทุกปีนะครับเพราะฉะนั้น เมืองหาดใหญ่เมือง songkhla ก็เป็นเมืองแหล่งท่องเที่ยวถ้าไม่มีท่องเที่ยวเศรษฐกิจเราก็แย่นะครับแต่ตอนนี้เศรษฐกิจเรากลับมาแล้วนะครับกำลังเริ่มกลับมาใกล้จะเหมือนเดิมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องความปลอดภัยก็เป็นสิ่งสำคัญเรื่องความจะดูแลพี่น้องประชาชนก็เป็นสิ่งสำคัญที่พวกเราจะต้องช่วยกันดูแลเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่ยังไม่คิดจะมาหรือรีรอเลยรออยู่นะครับเชิญครับในพื้นที่ภาคใต้ของเราโดยเฉพาะพื้นที่หาดใหญ่หาดใหญ่นะครับมีกิจกรรมหลากหลายมากมายนะครับตั้งแต่คริสต์มาสปีใหม่เป็นต้นไปนะครับแต่เรื่องความปลอดภัยความดูแลต่างๆก็อย่างที่เห็นนะครับสื่อมวลชนก็เห็นอยู่แล้วว่าการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนจริงๆที่มาช่วยกันดูแลในครั้งนี้ครับผมเมื่อเช้าผมได้ประชุมสั่งการไปแล้วว่าด่านที่มีอยู่ทุกๆด่านนะครับให้ปรับเป็นด่านในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนเมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือว่าติดขัดตรงไหนหรือจะสอบถามอะไรต่างๆพวกนี้นะครับได้ปรับด่านทั้งหมดแล้วแต่ก็จะมีการสุ่มตรวจบ้างบางส่วนต่างๆพวกนี้ก็ความเข้มข้นก็เรายังมีอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะนั้นเรื่องด่านต่างๆที่มีอยู่เพราะนั้นพี่น้องประชาชนไม่ต้องกังวลมากเพราะเรามีด่านเพื่ออำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่ครับเพราะในแต่ละด่านเราจะมีไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจ นะครับฝ่ายปกครองต่างๆเราจะมีลงมาอยู่โดยเฉพาะทหารพรานหญิงผมก็จะอยู่ที่ตามประจำด่านนั้นด้วยครับ